มารดาบิดาได้นำกุมาริกาผู้มีตระกูลเสมอกันมาให้โพธิกุมาร แม้เขายังไม่ปรารถนาเลยก็ตาม เฮ้อ ดีใจจริงๆเลย ที่เรากับเพื่อนรักได้ครองญาติกัน ลูกสาวของท่านช่างงดงามเพียบพร้อม ไม่มีใครทัดเทียมได้จริงๆ ลูกของเราก็ถือว่าโชคดีนัก ที่จะได้คู่ครองเป็นชายที่เพียบพร้อม ด้วยคุณสมบัติอย่างลูกท่าน กุมาริกาผู้จะมาครองคู่กับโพธิกุมารนั้น มีรูปร่างที่งามเลิศเปรียบกับเทพอัปสร แต่นางเองก็ไม่ปรารถนาที่จะมีคู่เช่นเดียวกัน เฮ้อ ทำไมท่านพ่อกับท่านแม่ต้องบังคับจิตใจลูกด้วยนะ ชีวิตที่ดีพร้อมบริบูรณ์ไม่เห็นจำเป็นจะต้องมีคู่เสมอไปหรอก โพธิกุมารกับนางกุมาริกาต่างก็ไม่ปรารถนาเป็นสามีภรรยากัน แต่ญาติทั้งหลายก็จัดการวิวาหามงคลให้ด้วยถือว่าเป็นเรื่องอันสมควร แม่ดีใจจริงๆเลย ที่เจ้าได้เป็นภรรยาที่ดีที่เหมาะกับเจ้าโพธิกุมารเอ๋ย ลูกรักของแม่ต่อไปนี้เจ้าจะต้องมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะลูกนะ แม้ทั้งสองจะแต่งงานกันและอยู่ด้วยกันแล้ว แต่ก็ไม่เคยมีความฟุ้งซ่านด้วยกิเลส เพียงแต่แลดูกันด้วยอำนาจราคะก็ไม่มี ขึ้นชื่อว่าเมถุนธรรมไม่เคยประสบ แม้ในฝัน ทั้งสองได้เป็นผู้บริสุทธิ์ทั้งกายและใจ ต่อมาภายหลังนั้น เมื่อมารดาและบิดาถึงแก่กรรมแล้ว โพธิกุมารก็ได้จัดการปลงศพของท่านเรียบร้อยแล้ว คิดว่าถึงเวลาแล้วที่เขาจะได้ทำตามความปรารถนาเสียที ที่รัก เธอจงรับทรัพย์80 โกฏินี้ไว้เลี้ยงชีพให้เป็นสุขเถิด แล้วตัวท่านเล่าจะทำอย่างไร พี่ไม่มีกิจด้วยทรัพย์ พี่จะเข้าไปในถิ่นหิมพานต์ บวชเป็นฤาษี ทำที่พึ่งแห่งตน ถ้าเช่นนั้นขอน้องจะไม่ขอรับทรัพย์นั้นด้วยเหมือนกัน หากปราศจากด้วยทรัพย์แล้ว น้องก็จะออกบวชเช่นเดียวกัน เมื่อทั้งสองได้ตัดสินใจที่จะออกบวชพร้อมกัน จึงได้บริจาคทรัพย์ทั้งหมดที่มีนั้นให้กับบ่าวไพร่ผู้ขัดสน รับสิ่งนี้ไว้เถิด มันคงเป็นสิ่งที่ทำให้ท่านสุขสบายขึ้น จากนี้พวกท่านก็จงนำทรัพย์เหล่านี้ไปใช้เป็นทุนเลี้ยงชีพเถิด เขาทั้งสองได้ให้ทานเป็นการใหญ่ แล้วออกไปสร้างอาสมในภูมิประเทศที่น่ารื่นรมย์ บวชแล้วเที่ยวหาผลาผล เลี้ยงชีพไปในที่นั้นประมาณ10 ปี ญาณสมาบัติก็ไม่ได้เกิดขึ้นแก่เขาทั้งสอง ฤาษีทั้งสองอยู่ในที่นั้น10 ปี ด้วยความสุขเกิดแก่บรรพชา เมื่อต้องการจะเสพรสเค็มรสเปรี้ยว จึงเที่ยวจาริกไปตามชนบท พระนครพาราณสีตามลำดับ อาศัยอยู่ในพระราชอุทยาน นักบวชทั้งสองพักอยู่ที่พระราชอุทยานอย่างสงบ จนเมื่อถึงวันหนึ่งก็ได้เกิดความเรื่องวุ่นวายใจเกิดขึ้น ครั้งนั้นเมื่อพระราชาทอดพระเนตรเห็นบุรุษผู้เฝ้าสวนถือเครื่องบรรณาการมาเฝ้า ก็เกิดความคิดที่จะเสด็จชมสวน เราอยากไปชมสวน เจ้าจงชำระสวนให้สะอาด เฮ้อ สวนนี้ก็สะอาดอยู่แล้วทุกวัน พระราชาคิดอย่างไรกันนะ ถึงจะมาคิดมาชมสวน เฮ้อ เหนื่อยจังเลย